คำว่าข้าวนี่ครับในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งหรือว่าจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเราก็จะเห็นนะครับว่าเมืองสุโขทัยนี้ดีในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวคำว่าข้าวของพ่อขุนรามคำแหงก็เขียนด้วยสระเอขอไข่แล้วก็ไม้โทซึ่งเขียนด้วยเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็สระอาในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับหมอบัตเล่ท่านได้นำจินดามณีมาพิมพ์นะครับพอพูดถึงคำว่าข้าวท่านก็เขียนสระเอขอไข่ไม้โทแล้วก็สระอาทีนี้มาดูในภาคอีสานคำว่าข้าวประดับดินนะครับซึ่งซึ่งผมจะนำเอกสารใบลานมาให้ดูตั้งแต่ปี สองพันสามร้อย กว่าๆหรือว่าพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ นะครับคำว่าข้าวท่านเขียนด้วยสระเอขอไข่สระอาแล้วก็ไม้ข่มข้างบนขอไข่ตัวไม้ข่มหรือว่าไม้กลมเนี่ยเป็นการบังคับ เอ อาร์ ให้ออกเสียงเอานะครับถ้าไม่มีตัวข้างบนนี้ออกเสียง โอ เพราะฉะนั้นคำว่าข้าวในคำว่าข้าวประดับดินเนี่ยก็เขียนด้วยสระเอาส่วนคำว่าประดับตัวปอปลาท่านก็เขียนควบกล้ำด้วยตัวรออยู่นะครับแต่ว่าพยัญชนะตัวควบกล้ำรอเขียนด้วยตัวเชิงจะวางไว้ข้างหน้าที่จริงไม่ได้วางไว้ข้างหน้าหรอกครับเขียนหัวพยัญชนะอยู่ด้านล่างของปอปลาแล้วก็โค้งมาด้านหน้าแล้วก็เส้นบนไปตวัดข้างบนนะครับเป็นลักษณะโค้งงอนะครับแต่ก็เขียนว่าประนะฮะส่วนจะออกเสียงมีคำควบกล้ำหรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวเขียนนะมีคำควบกล้ำนะครับคำว่าประแล้วก็ดับก็คือดอเด็กไม่ซัดแทนแม่อากาศแล้วก็เชิงบอใบไม้อ่านว่าประดับนะครับส่วนคำว่าดินก็ดอเด็กสระอิเชิงนอหนูนะครับ คำว่าข้าวประดับดินในภาคอีสานนะครับก็เขียนด้วยคำคำนี้หลายที่ด้วยกันนะครับตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ สองพันสามร้อย กว่าหรือแม้กระทั่ง สองพันสี่ร้อย เนี่ยคำว่าข้าวประดับดินก็เขียนด้วยปรออยู่นะครับ คำว่าข้าวประดับดินเนี่ยก็เขียนด้วยขอไข่สระเอาปอปลาเชิงรอเรือดอเด็กไม้อากาศบอใบไม้ดอเด็กสระอินอหนูนะครับเขียนควบกล้ำแต่ว่าตอนอ่านนั้นจะควบกล้ำหรือไม่ควบกล้ำนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ข้าวประดับดินก็เขียนประมาณนี้แหละครับผม